ในเกมบาสภาคนี้หาเล่นเนี่ย
อ๋อดูมีอะไรอีกจริงด้วย
อย่าหาดูไว้ก่อน
ดู
จังแรดโอเคเดี๋ยวเคลียร์ไพโรดให้แป๊บนึง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไพโรดแตกไพโรดแตกไพโรดแตก
กูเนี่ยจะตายกูเนี่ยจะแตก
มึงให้แอนนาฮิวได้ไหมล่ะ
ตาย
ตายขาชาร์จตายขาชาร์จ
เหี้ยอะไรวะเกมดีกี่หลังเกมตีหลังไอ้บ้านบ้านแกเกหลัง
ตายเห็นอยู่เห็นอยู่รู้
เกมตีตาย
แต่กูไว้ใจพวกมึง
ฮะ
ไว้ใจอะไร
เฮ้ยปล่อยข้างหน้าปล่อยเอสกี่ที่ให้ไอ้ปั้นนะ
แม่เหี้ยที่บอกว่าไว้ใจแม่แบบ
ไอ้ความไว้ใจของพวกมึงอ่ะหาแดงไม่ได้ใครแม่งร้ายกูวะยี่ห้อใหญ่
ไม่ใช่กู
ยี่ห้อใหญ่
หำใหญ่ มึงอมขำกูมา
เออเฮียเกย์
ทำไมกดปุ่มดีเลยวะ ปีนกูเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวปีนกูสองร้อยเหรอ
เฮียอะไรอ่ะ เฮียอะไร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 อ่ะ
ทำไมปีนกูสูงจังเลยวะเนี่ย มันเซิร์ฟไหนเนี่ย
โอ้กูตาย
อะไร
ปีนกูสูงมากเลยอ่ะ
เออเน็ตกากไง
ปีนกูสองนี่กู stream stream กูยังไม่กระตุกเลยถ้าในการ stream กูก็ต้องกระตุกหมดเลยดิ กด shift แล้วมันไม่ออก
อ๋ออ๋อฟักฟักเยีย
โดนหัวใครวะ
ตรงนั้นแหละ
มาแล้วล้อ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังข้างหลังที่รถ
ล้อหาหาพี่หาพี่
อ๋อ
ไม่ตาย
เออใช่ครับ แต่กูทำอะไรไม่ได้กูไม่มีกัด
โอ้ยปิงลงมาแล้วอ่ะ
โดนหลังไอ้นาโดน
ไปยังไม่ ตายด้วยหว่าเนี่ยไอ้ปาไปแล้วไอ้ปาไปแล้ว
What you made of ไอสัตว์ What you made of หรอ
But I'm gonna rain today.
โอลิสา
ฮะ
ไปไหนสัตว์คิดว่าหนีกูพ้นเหรอ อย่าทำเล่นมันเปล่าประโยชน์เลย
บน
ขอให้โชคดี
เออกูตายแอนเลเจน
I gonna gonna rain today.
เอ้ยกู ตายเยอะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
I gonna
เกมตีหลังนะเกมตีหลังยังไม่ตาย
I gonna gonna rain today.
เอาอยู่อะ
หลังมึงไงใจเย็นหน่อย
ปล่อยแม่งไปเลยไอ้เหี้ยมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกตอนนั้น ขอโฟกัสดีกว่า
เหี้ยอะไรไม่มีรถ
ยังดูไม่เสร็จอีก
I gonna I gonna rain today.
คิดว่ามึงรอดจริงเหรอ <laughs>
Dim as the night.
You can run from me
ตั้งแต่ได้ฮิวอ่ะ
bitch ฮะ
กูไม่เคยได้ฮิวเลยเว้ยกูตายคนแรกของไฟตลอดเลยเว้ย
กูก็อยู่ให้มึงบ้างนะ อ๋อถ้ามึงตายคนแรกอันนั้นอันนั้นปัญหามึงไม่ใช่ปัญหากูละ
อะไรวะนะบอลเหี้ยบาดตามาก
I got I gonna gonna rain today. I
มาละ
อะไร เหี้ยอะไรวะ
คิวพีม่งพ่องมึงอ่ะ
เหี้ย เหี้ย
วิธีตายครึ่งหลอด
ทำไมเขาโชว์กัน เหี้ยทำไมเขาโชว์มันโชว์ฉากปัญญาอ่อนที่สุด
โอ้โอ้โอ้เลือดเหลือห้าหน่วย
มึงรอดมาได้ยังไงเนี่ย
I gonna gonna rain today. Gonna gonna get
เออเหี้ยแล้วเมื่อกี้แบบไม่มีฮิวเลยนะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เกมแม่งดูดอยู่เมื่อกี้
เอ อสักนิดก็ดี ผมคุยมึง
ลองมาดิ
เปลี่ยนตัวอีกแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้นี่
วิโดบ้าไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยด่านเนี้ย
นะจังก็ฝีนะ
นี่มัน area มันกว้างเนี่ยยังไงวิโดก็มา
Cannot escape me. There's a test subject.
วิดีโอ
อ้าวมึงอยากอยู่เวลาอยู่ไว้
อ่ะ เอาดิเอาอยากอยู่ก็อยากยิงก็ยิงไป
ไม่ได้
อยากยิงปะล่ะบอลดูตายเรียบร้อยสัตว์อยากยิงไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย
โอ้กูตาย
โดนกูดูดจัวไปดิด้วยบอลกูอะ
I gonna run get today. แปดโกแปดเอาเอาแปดโกแปดเอาแปดโกแปดโกแปดโกแปด
ตายนั่นน่ะ
โอ้กับตายกับตายกับตาย
มึงฝากไอ้อันนายฮิวไปก่อนขอฮิวไอพีมึง
แอนนาฮิวไอพีอยู่
วิดีโอพีมาแล้ว
วิ่งกันตาย
เดี๋ยวนาโนให้กูทำไม
ก็ไม่แอนนาให้ใครอ่ะแอนนานาโนให้ใคร
นาโนให้กูเฉยเลยไอ้เหี้ยกูงงน่าจะให้ผิดมันน่าจะให้มึงมาแล้วกูเดินไปบังมั้ง
น่าจะให้มึง
Gonna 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 rain today. Gonna
ตายครับผม
อืม
I gonna
ไม่ได้โฮ อ๋ออา
กูว่าแล้ว
<coughs>
อ๋อเปลี่ยนกลับมาเป็นในจังแล้วเหรอ
อืม
Hello there.
<coughs> ก็มันเล่นมุมสว่างได้ไงไอ้ยิงยิงตรงรูอ่ะ
นาโนคิริโก
มาละ
ระหว่างนาโนมึงกับไอ้นี่กูอะใครแรงกันอะ
โอ้ตาย
Gonna gonna rain today. I got
อัพแล้ว
อืม
เปล่าประโยชน์
โอ้ยเหี้ยไม่โดนเลย
คุยเลย
มึงอีกตัวหนึ่งกูบอกแล้วเปล่าประโยชน์จะสรรหาดีกว่าหนุ่ม
เอาประโยชน์ไอ้น้อง
ฮะ
โอ้อัพ
ใครมันเข้าใครวะ
บอกว่าเพื่อขัง มึงใครอีกเนี่ยไอสัตว์ขยันเนาะ
จริง ครึ่งหลอด
ตายคิริโกะเดี๋ยวเก็บปนาฮะ
Test subject.
หลับแล้วหลับแล้วหลับพลาดแล้ว
เอากู ช่วย
ตายสักทีเหอะไอ้เหี้ยขอร้อง
ไอ้เหี้ยโคตรไกลไอ้เหี้ย
นี่แหละอืมโอ้โห
เฮ้ยขอ ขอเร็วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจนไม่ยี่สิบสี่คิวเลย
เฮ้ยมึงฟังกูนะ
อร่อย
มึงฟังกูนะ แอนนา มันมี scope ก็ไม่แปลกไอ้เหี้ยมียี่สิบสี่คิวขนาดนี้ไอ้สัส
ดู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 
ดูดูเอาดูดูดูเฮ้ยเฮ้ย
หิว ระหว่างที่เพื่อนกำลังจะตาย
เอ้ยกูฮิวกูฮิวกูฮิวเห็นไหมล่ะกูฮิวเพื่อน
กูเลยจะตาย
The unexpected.
โอ้โห damage ส่วนใหญ่เลย ไอ้สัตว์
ตายตายแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยกูกด damage ไปแค่สี่พันเองกูฮิวไปเจ็ดพันเลยนะเว้ย
ดูดู
Duh.